เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านมาพบกับโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคลิปนี้โอ๊ตมีกล้องรุ่นใหม่มาแนะนำเพื่อนๆครับนั่นก็คือ ZV-1F ครับรุ่นใหม่ในตระกูลของ ZV-1 Series เลยครับมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้เราสรุปมาให้ดูกันแล้วครับไปดูกันครับ เอาล่ะขอเกริ่นสักนิดนึงนะฮะเมื่อตอนปี 2020 หลายๆท่านน่าจะเคยเห็นความอุบาทของผมในการเต้นเปิดตัว ZV-1 กันไปแล้วนะครับเจ้าคอมแพคตัวเล็กนี่ถูกเปิดตัวออกมาเนี่ยทำให้เขย่าวงการการทำคอนเทนต์ออนไลน์หรือว่าทำ Vlog เลยทีเดียวนะครับนำโดยฟีเจอร์ที่เป็น Product Showcase นะครับ Bokeh Switch หรือตัว Soft Skin Effect สำหรับงานวิดีโอนี่น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะที่ ZV-1 ทำได้นะครับแล้วก็ USB Streaming สำหรับคนทำออนไลน์โอ้โหทำให้กล้อง ZV-1 ตอนนั้นเนี่ยได้รับความนิยมอย่างรุนแรงเลยครับนะครับขายดีมากๆนะครับสำหรับกลุ่มผู้ใช้งาน Vlog รวมถึงการทำงานออนไลน์หลังจากนั้นไม่นานนะครับในปี 2021 นะครับรุ่นพี่อย่าง ZV-E10 นะครับก็ได้เปิดตัวออกมานะครับเอาอกเอาใจสำหรับสาวกที่อยากเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับก็ทำให้ขยายกลุ่มลูกค้าออกไปอีกครับสำหรับคนที่ต้องการกล้อง Vlog หรือว่ากล้องทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ ZV-E10 ก็ตอบโจทย์มาถึงทุกวันนี้ครับขายดิบขายดีมากๆจนมาถึงปีนี้นะครับ ZV Series ก็ได้ออกกล้องรุ่นใหม่นะครับเป็นน้องเล็กสุดในรุ่นเลยนะครับนั่นก็คือ ZV-1F ครับกล้องตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจเราไปดูกันครับ เอาล่ะอย่างแรกก็คือนะครับเจ้ากล้อง ZV-1F เนี่ยดูเผินๆเนี่ยก็หน้าตาจะคล้ายคลึงกับรุ่นพี่ของเขาเลยอย่าง ZV-1 ครับแต่สิ่งที่มันเด่นชัดมาก็คือเลนส์นะครับจะมีขนาดที่แบบว่าเล็กลงมานิดนึงนะครับนั่นหมายความว่าเจ้าตัว ZV-1F เนี่ยครับมาพร้อมกับเลนส์ 20 มิลครับมุมกว้างสะใจแน่นอนนะครับซึ่งจะแตกต่างจากเจ้า ZV-1 ที่มีขนาด 24 มิลลิเมตรนั่นเองครับก็ทำให้คนที่ถ่าย Vlog นะครับถ่ายเซลฟี่เนี่ยได้มุมมองที่กว้างขึ้นครับมาพร้อมกับค่ารูรับแสงที่ f2 ครับก็ทำให้การละลายฉากหลังได้สวยขึ้นด้วยครับต่อมานะครับเจ้า ZV-1F ก็ยังมีฟีเจอร์เด็ดๆครับที่อยู่ใน ZV Series อยู่เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็น Product Showcase นะครับเป็นฟังก์ชันสร้างชื่อให้กับ ZV Series เลยทีเดียวสำหรับคนที่ขายสินค้าออนไลน์และต้องการโชว์สินค้าของตัวเองขึ้นมานะครับ Soft Skin Effect ก็มีทั้งระบบของภาพนิ่งและวิดีโอเหมือนเดิมรวมถึงในระบบของ Live Streaming ด้วย Bokeh Switch ครับมีอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบครันเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มมาน่าสนใจครับนั่นก็คือฟิลเตอร์ ที่มาแทน Picture Effect ครับ นั่นก็คือตัว Creative Look ครับ Creative Look เนี่ยเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่อยู่ในกล้องที่เป็นระบบ Alpha ครับ ก็ถูกจับนำมาใส่ใน ZV-1F ตัวนี้เป็นตัวแรกด้วยนะฮะ ก็ทำให้การปรับโทนสีนะครับ มีฟีเจอร์ในเรื่องของฟิลเตอร์ให้เล่นเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ เหมือนกล้องรุ่นพี่อย่าง Alpha เลยทีเดียวครับ รองรับทั้งภาพนิ่งและวิดีโอและการทำ live streaming ด้วยครับ เรามาพูดถึงเรื่องของระบบโฟกัสในตัวกล้อง ZV-1F กันบ้างครับ แน่นอนครับระบบโฟกัสดวงตาและใบหน้า มีมาให้เหมือนเดิมครับทำให้การใช้งานในการถ่ายวิดีโอหรือการทำ Vlog ของคุณเนี่ย มั่นใจได้แน่นอนครับกับการโฟกัสกล้องที่ใบหน้านะครับรวมไปถึงระบบการวัดแสงที่ใบหน้าครับ Face Priority in AF นะครับก็ทำให้ในเรื่องของการใช้งานเวลาที่เราเปลี่ยนสภาพแสงโดยฉับพลันครับใบหน้าของเราก็ยังสว่างอยู่นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆครับที่เป็นเทคโนโลยีของ Sony เนี่ยที่ถูกนำมาใส่อยู่ในกล้อง ZV-1F ครับนอกจากภาพจะสวยโดนใจผู้ใช้งานแล้วนะครับกับการทำถ่ายวิดีโอเนี่ยระบบกันสั่นก็สำคัญครับตัวกล้อง ZV-1F ครับนำเอาระบบของ Active Mode นำใส่เข้ามาในรุ่นนี้เหมือนกันครับก็ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลครับว่าการถือถ่ายวิดีโอด้วยมือเนี่ยจะมีการสั่นไหวนะครับการสั่นแบบ Active Mode จะทำให้การถ่ายวิดีโอนิ่งขึ้นครับทำให้ผู้ใช้งานใช้งานง่ายครับแล้วก็สบายขึ้นครับกับการถ่ายวิดีโอแน่นอนครับในเรื่องของระบบกล้องที่ออกแบบมาสำหรับ Vlogger แล้วนะครับสำหรับคนถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยแน่นอนครับคุณภาพเราจัดเต็มไปแล้วระบบเสียงก็สำคัญไม่แพ้กันครับกล้อง ZV-1F ครับ Built-in Microphone นะครับตัวรับเสียงถึง3ตัวด้วยกัน Built-in มาให้อยู่ในตัวกล้องเลยทำให้การใช้งานเนี่ยนะครับระดับคนที่ไม่ต้องต่อไมค์เพิ่มเติมเนี่ยได้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆครับรวมไปถึงมีตัว windshield ครับหรือ Fluffy ครับป้องกันเสียงลมนะครับติดมาให้ด้วยแอบกระซิบนิดนึงนะฮะในตัว ZV-1F เนี่ยเป็นทรงใหม่ด้วยนะไม่เหมือนกับเจ้า ZV-1 ครับจะคล้ายๆกันนะฮะแต่เป็นทรงใหม่นะครับนี่ก็ทำให้การที่จะใช้งานกล้องตัวนี้ครับคนที่ซื้อมาใหม่หรือว่าคนที่มีกล้องตัวนี้ตัวแรกเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องซื้อไมโครโฟนเพิ่มถ้าใครที่ใช้งานไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยอยากจะเพิ่มในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับก็สามารถซื้อไมโครโฟนของ Sony เนี่ยติดตั้งเข้าเพิ่มได้อีกครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้รองรับในเรื่องของระบบดิจิตอลนะครับไมค์ที่เป็นดิจิตอลนะครับถ้าไมค์ตัวอื่นสามารถใช้งานได้ด้วยกันทั้งหมดครับรวมไปถึงตัว shotgun ที่เป็น G1 ตัวใหม่ครับแล้วก็ ECM XY ST1M ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับรวมถึงไมค์บลูทูธตัวอื่นสามารถใช้งานได้เช่นกันครับทีนี้เรามาดูในตัวกล้องกันบ้างนะครับแน่นอนครับเปิดกล้องมาเนี่ยมีการปรับ interface ใหม่ครับบริเวณหน้าจอ LCD นะครับก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเป็นไอคอนขึ้นมาทำให้เรา touch screen ได้ง่ายขึ้น ดูแล้วเนี่ยจากการใช้งานเนี่ยระบบทัชสกรีนเนี่ยไหลลื่นดีกว่าตัวเก่าด้วยซ้ำนะฮะก็ทำให้คนที่ติดสมาร์ทโฟนมาเนี่ยเวลาที่เปลี่ยนมาใช้กล้องรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยครับก็เอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มไม่ว่าจะกด record ถ่ายนะครับปรับฟังก์ชันอะไรต่างๆปรับ Creative Look รวมไปถึงระบบซูมหรือชดเชยแสงเนี่ยสามารถทำได้ในตัวกล้องได้เลยครับทำง่ายๆโดยแค่ทัชสกรีนแค่นั้นเองครับผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการซูมดิจิตอลครับมีให้เลือกนะครับ 1.5 เท่าหรือ 2 เท่าตรงนี้ครับมันก็ทำให้เราใช้งานเลนส์ของเราเนี่ยที่เป็น 20 มิลลิเมตรเนี่ยได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับนะครับอันนี้สะดวกมากผมชอบมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่มันปรับปรุงในเรื่องของการทัชสกรีนใหม่แล้วก็ UI ใหม่บริเวณจอ LCD ของกล้อง ZV-1F ครับเรามาดูเรื่องของระบบการทำงานออนไลน์กันบ้างดีกว่าครับ USB Streaming ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับใน ZV-1F ครับใช้สาย USB เส้นเดียวครับเปลี่ยนกล้องของคุณให้เป็นเว็บแคมสุดเท่ครับนะครับแล้วก็รองรับการปรับฟังก์ชันพวก Creative Look หรือ Soft Skin Effect อีกด้วยครับเหมือนกับกล้องรุ่นพี่อย่าง ZV-E10 แล้วก็ ZV-1 ครับทำให้กล้อง ZV-1F เนี่ยสามารถใช้งานด้านออนไลน์ได้อย่างครบถ้วนครับเอาล่ะพูดมาตั้งนานนะครับกล้องตัวนี้เหมาะกับใครแน่นอนครับคนที่กำลังมองหากล้องตัวเล็กพกพาสะดวกสำหรับการถ่ายวิดีโอถ่ายเซลฟี่ Vlog ทำงานออนไลน์นะครับหรือถ่ายวิดีโอแนวตั้งอยู่ใน IG ใน TikTok ต่างๆในหรือหาเป็นกล้องตัวแรกนะครับเจ้า ZV-1F นะครับตรงนี้ตอบโจทย์มากๆกับกลุ่มผู้ใช้งานพวกนี้ครับโดยเฉพาะงานโซเชียลนะครับอย่าง TikTok หรือ IG ก็ตามนะครับกล้อง ZV-1F เนี่ยสามารถทำ short mark ได้นะครับและ short mark ตัวนี้สามารถที่จะส่งเข้าสมาร์ทโฟนกับแอปพลิเคชันใหม่นะครับ Imagine 8 Plus ทำให้การโหลดคลิปเนี่ยของคุณทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับสามารถที่จะอัพขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ IG ได้อย่างง่ายดายครับทั้งหมดนี้ครับรวมไปถึงคนที่กำลังมองหากล้องตัวแรกครับน้องๆหนูๆที่ต้องการ up step ขึ้นจากสมาร์ทโฟนเนี่ยตัวนี้ครับถือว่าน่าคบหามากๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคและการใช้งานนะครับในการทำคอนเทนต์เอาละกล้องรุ่นนี้ก็ใกล้เตรียมที่จะวางจำหน่ายแล้วนะครับก็สามารถที่จะดูรีวิวกันก่อนได้นะมีพี่ๆหลายๆท่าน content creator เนี่ยเริ่มทยอยทำรีวิวออกมาแล้วนะครับรวมไปถึงถ้าใกล้เวลาแล้วสามารถไปทดสอบนะประสิทธิภาพของกล้อง ZV-1F นะครับที่หน้าร้าน Sony Store ได้ทุกสาขานะครับยังไงก็ฝากคอนเทนต์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นรีวิวสั้นๆนะครับถือว่าเป็นรีวิวนะครับให้ทุกท่านได้ดูกันก่อนนะครับว่ากล้องรุ่นนี้มีจุดเด่นอะไรน่าสนใจบ้างฝากคอนเทนต์อื่นๆนะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับใน Channel ของ Sony Thai นะครับแล้วฝากติดตามเพจเรา Sony Digital Camera Thailand ครับนะครับคลิป interview วันนี้นะครับโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ